ย่ามาอยู่ตรงนี้แล้วรู้สึกอบอุ่น ทุกๆคนให้ ให้กำลังใจมากมาย ไม่ว่าจะอยู่ในทีมงานบ้านฟ้าใส หรือว่าเข้าไปในบ้านคุณอ้ำนะคะ ทุกคนก็ให้การ ต้อนรับอย่างดี ย่าก็ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากขอบคุณคุณอ้ำด้วยนะคะ น้องซินี ขอบคุณนะคะ <coughs> ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานี้เป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการอย่าฝืน คืนรักเธอกลับไป เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเลือกเอง รู้ว่าต้องตัดใจ ทั้งที่แสนจะทรมาน เขาคือปัจจุบัน ส่วนฉันนั้นเป็น อดีต กอดฉันให้นานๆได้ไหม เป็นสิ่งสุดท้ายเพื่ออำลา ไม่รั้งเธอไว้นานหรอกนะ แค่ทำ เป็นรัก ก่อนจาก กันไป จะไม่ ร้องไห้ฉันขอสัญญา จะไม่ร้องไห้ ให้เห็นน้ำตา <laughs> ขอบคุณนะคะคุณแนว ขอบคุณนะคะพี่มนเทียนพี่สาว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พี่ตู่ก็ สวัสดีคุณแนวนะคะ คุณแนวก็ลุงแขกสวัสดีครับ คุณเจนก็คุณแนวดีจ้า <coughs> คุณประสงค์ก็สวัสดีครับประตู love love ให้หัวใจสีส้มไปนะคะ คุณประสงค์สวัสดีครับแม่เจนน้องนันปันให้หัวใจสีฟ้า love love น้องแตงโมบอกดานดานขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ นอนคิดถึงเขา แต่เราไม่มีโอกาส จะหยิบกระดาษ มาเขียนจดหมายสักใบ ก็เขียนไม่เป็น แล้วเราจะทำเช่นไร วานพวกเขียนให้ ก็อายแสนอายเพื่อนต้น หนังสือหนังหา เกิดมาไม่เคยได้อ่าน ชีวิตสมสาร ต่างบ้านต่างเมืองเรือทน พ่อแม่อาภัพ ขาดทรัพย์ขาดสินดิ้นรน เป็นเพราะความจน เลยไม่ได้เข้าโรงเรียน